คือเสื้อผ้า ในที่แพรต้องมา ในการรีวิววันนี้นะคะทุกคนคือเยอะมากในการที่ สิบเอ็ด ตัวนะคะทุกคนโอ้เรามาดูกันเลยนะคะภายในคลิปนี้นะคะทุกคน ช่องแพรจ๋านะคะวันนี้ก็จะมา รีวิวเสื้อผ้าค่ะที่มันไม่ใช่เสื้อผ้าสายเดี่ยวเป็นเสื้อผ้าแบบเป็นเสื้อผ้าแบบว่าเสื้อเชิ้ตแบบแบบเสื้อยืดแบบนี้นะคะเพราะว่ามันก็มีเยอะพอสมควรและมีกางเกงด้วยนะคะที่เยอะมากนะคะตอนนี้ก็วันนี้ก็มีด้วย สิบเอ็ด ตัวด้วยกันทุกคน เยอะมากทุกคนมาดูกางเกงนี้ก่อน กางเกงนี้มันเป็นสีม่วงเนี่ยค่ะแล้วก็มี ชั้น แบบนี้นะคะซึ่งข้างหลังเนี่ยเขามี แบบนี้ยางยืดให้ด้วยนะคะยางยืดแพรเป็นคนตัวใหญ่เนาะก็จะใส่ไซส์นี้ไซส์ A ไซส์ T ไซส์ S S ไซส์ T อะไรประมาณนี้ค่ะมันจะเป็นแบบนี้ชั้นๆแบบนี้นะคะซึ่งจะเป็น detail แบบ ชั้นๆแบบนี้แล้วก็เป็น detail สีม่วงนะคะ แพรก็ได้มาเหมือนกันนะคะตัวนี้ไม่มีรอยอะไรเลยแต่ว่าอาจจะยับนิดนึงนะคะมันเป็นรอยถักที่ดีแล้วจะแบบมีการใส่เข็มขัดด้วยสำหรับคนที่ใส่กางเกงนี้แล้วหลวมนะคะเป็นการที่กางเกงที่ใส่สบายแล้วแบบว่าคุ้นอยู่ใส่สบายใส่แบบแบบอยู่บ้านอะไรเงี้ย ตรงนี้ถูก ถูกแขนมากแบบสั้นพอดีนะคะ มาดูตัวนี้ ตัวนี้นี่จะเป็นลาย detail ปักเป็นลูกไม้อย่างนี้นะคะซึ่งเขาเอาพวก detail ปักเป็นลูกไม้อย่างนี้ค่ะซึ่งจะเป็นแขนสั้นนะคะอันนี้แพรเอาไว้ใส่เป็นเสื้อคลุมเวลาใส่เสื้อสายเดี่ยวอะไรอย่างนี้นะคะนี่ค่ะ ตัวนี้ก็ได้มากันมีกระดุมด้วยนะคะออกจะไม่โป๊เราสามารถใส่ คลุมได้นะคะแล้วก็ มันก็ยับนิดหน่อยนะคะซึ่งลายถักก็เป็นลายแบบลายตารางอีกแล้วนะคะก็ดีค่ะมีลาย ตักมาลายอะไรด้วยนะคะมาดูตัวต่อไปกันเลย ตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้ เขียนตัวภาษาอังกฤษแบบนะคะแล้วก็มา detail ตรงนี้ด้วยนะคะซึ่งแพรก็ชอบเหมือนกันชอบมากๆด้วยแหละมีเทลาย detail ตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้ ด้วยค่ะ นี่แล้วมันจะเป็นแบบสั้นแบบนี้นะคะ มันก็ไม่ใช่น่าจะไม่ใช่เสื้อแบบเชิ้ตธรรมดาเอาไว้ใส่เล่นๆนะคะ อ่ามาดูเชิ้ตตัวนี้ ตัวนี้ก็จะใหญ่ๆหน่อยเนาะเพราะว่าแพรซื้อมาตัวใหญ่ตัวแค่ไม่แพงค่ะตัวละห้าสิบบาทนะคะตัวห้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลายที่สวยนะคะแต่ว่าไม่อันนี้มันสีมันไม่ค่อยตกอะนะคะ มันไม่ตกเวลามันซักนะคะตัวใหญ่แล้วก็มันจะเป็นลายสีที่สวยงามนะคะนี่แบบนี้เลยนะคะโอเคเราไปดูตัวต่อไปกัน ตัวนี้ก็แพรก็เอาไว้ใส่คลุมนะคะ แต่ว่าแพรเนี่ยเสื้อตัวเนี้ยคือแพรไม่ค่อยชอบนะคะ แต่ว่าแพรไม่ได้ซื้อมีคนเขาให้มานะคะ คือ แบบนี้ค่ะ มันจะเป็นแบบว่าติดกระดุม แต่ว่าแพรก็อยากให้อยากให้เขาเนี่ยเสริมกระดุมตรงนี้อีกนิดนึง เพราะว่าเวลาแพรใส่เนี่ยมันกว้าง แพรก็ต้องใส่เสื้อคลุมต้องใส่แบบ พวกเสื้อซับหรือเสื้อหรือเสื้อแบบซับเข้าไปข้างในนะคะ เพราะว่ามันกว้างเกินเวลาเราแบบติดกระดุมนะคะ เพราะว่ากระดุมเนี่ยมันห่างกันนะดูดิ ตรงมันเพิ่งมาติดตรงนี้นะคะ แล้วก็กระดุมตรงเนี้ยก็ห่างกันประมาณนี้นะคะ คือมันห่างกันมากๆเลย ห่างกันพอเยอะพอสมควรนะคะ มาดูตัวต่อไปกัน ตัวนี้เป็นแขนยาวนะคะ แขนยาวแบบนี้ซึ่งแพรเห็นมันก็เลยเอามาใส่เป็นเสื้อคลุมนะคะ เสื้อคลุม ก็จะใส่ก็รู้สึกว่ามันก็อาจจะไม่ร้อนทุกคนเอาไว้ใส่เวลาหน้าหนาวนะคะ หรือแบบอากาศมันร้อนหรือว่าใส่เป็นเสื้อคลุมเวลาใส่เสื้อสายเดี่ยวก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีลายเทลแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นผ้าหนาๆบางๆนิดหน่อยนะคะ ตัวนี้ ดีค่ะ มาดูเป็นมั่ง อันนี้เป็นกางเกงยีนนะคะ ซึ่งแพรซื้อมาในราคาที่ ตามจริงวันนั้นอะแพรก็ถามราคาเขาแล้วเขาราคาร้อยห้าสิบก็ไม่แพงเนาะ แต่ว่าวันนั้นนะแพรมีเงินแค่ร้อยเดียว เขาก็เลยลดให้เป็นหนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่ก็จะมี นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นไซส์ใหญ่นะคะ ตัวนี้จริงๆอะแพรเอวมันสามสิบสองนะคะ แต่ว่า สามสิบสองเนี่ยมันจะดูแน่นไปหน่อยแพรก็เลยเอาไซส์สามสิบหกให้มันใหญ่ขึ้นนะคะ มันก็เลยหลวมแบบนี้เลยนะคะ มาดูตัวต่อไป ยีนนี้เอาไว้ใส่กับสายเดี่ยวก็ได้นะ เหมาะกันมาก เนี่ยตัวนี้ ตัวนี้แพรไม่ค่อยชอบนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมแล้วนี่คือด้านหลัง ด้านถูกของมัน แต่เวลาแพรซักเนี่ยสีมันตกใส่นะคะ วันนั้นเนี่ยแพรซักผ้า แล้วมันมีเสื้อแบบ แบบว่าผูกหลังด้วย แพรก็เลยแบบว่า แพรก็ไม่รู้ แพรคนนี้ไปไปตากผ้า เสื้อตัวเนี้ยสีมันตก มันตกแบบ เอ้ย เหี้ย ทุกคนขออภัย เมื่อกี้เห็นแมงมุม โอ้ ไปเลย เมื่อกี้ มันมันแบบเห็นแมงมุมไม่ตกกระจาย ไม่เป็นไร เอาใหม่ อ่ะ เอาใหม่ค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบสีมันตกเวลาเราซักผ้านะคะทุกคน อย่างนี้ตัวใหญ่มากก็ตกกระจายหมดเลย มันไม่อยู่ในเอตู้ มาอยู่ในกล่องล้างเสื้อผ้าแพรแพรไม่ค่อยได้ แพรไม่ค่อยได้ไปงับมัน น้ำมือก็เลยไปเข้ายาได้อะไรเงี้ย ทีนี้มันเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีลายเขียนอะไรอย่างนี้ แต่ว่าแพรไม่ค่อยชอบเวลาแพรซัก คือสีมันตกแล้วมันก็เลยไม่ดีนะคะ ซึ่งก็สมกับราคาที่มันราคาห้าสิบบาทนะคะ เพราะว่า มันสีมันตกด้วย เอาไว้ใส่แบบเล่นอะไรอย่างนี้ได้นะคะ เวลาคนซักเนี่ยก็ต้องระวังด้วย ห้ามเอาไปซักรวมกัน แต่ว่าแพรจะชอบเอาไปซักรวมกัน มันก็เลยแบบว่าสีตกใส่เสื้อตัวอื่นด้วยนะคะ อ่ามาดูเสื้อตัวนี้ ตัวนี้เป็นมิกกี้เมาส์แบบนี้นะคะ นี่สวยด้วย นี่ มันจะมีรอยเปื้อนนิดนึงไม่เป็นไร ตัวนี้จะเป็นด้านหลังแบบนี้ แล้วก็ลายเทลแบบเนี้ยแค่ชอบตรงนี้มากเลย เนี่ยตรงลูกการ์ตูนอะเวลามันถักมันจะดูแบบหนาๆบางๆซึ่งเขาถัก ซึ่งเขาถักอยู่เป็นลายดีนะคะ ก็ถักเป็นสีแบบเนี้ย ซึ่งมันน่ารักมากทุกคน อ่าเราดูตัวต่อไป ตัวสุดท้ายแล้วนะ อ่ะตัวนี้เป็นเกงยีนไซส์พอดีกับแพรนะคะ ไซส์สามสอง นี่ เป็นเกงยีนแบบนี้ ซึ่งเป็นเกงยีนที่สั้นนะคะ เพราะว่าเขาเย็บ detail ตรงนี้ให้มันสั้นลงก็ดีค่ะ จะได้แพรวไม่ได้ต้องพับนะคะ มันมีกระเป๋าหลังให้ด้วย แล้วก็มีเข็มขัดให้นะคะ ซึ่งตัวนี้แพร